บุญสัมพันธ์ได้เจอคลิปนี้นะคะ ไม่รู้ว่าดวงคุณจะเป็นยังไง ไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรให้คุณฟัง เอามาเริ่มกันเลย ฉายไพ่เด็กนี้กับเด็กนี้ให้เนาะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะนะคะ visit บ้านเกิดนะคะ <laughs> visit Thailand เนาะ อ่า ขอ keyword จากในนี้ก่อนนะคะ บุญสัมพันธ์ได้เจอกัน ว้าว direct your energy tower your true desire ขึ้นมาเลยใบแรกงดงามมากคุณ ขอแค่สามใบก็พอ Journey คนที่มากับไพ่แบบนี้นะคะ ไม่ธรรมดา Step forward นะคะ คุณเห็นสิ เส้นทางของคุณมีแต่จะไปกับไป มีทานตะวันอยู่ข้างหน้า ทานตะวันคือความหวัง พลังแห่งความศรัทธา ทุกอย่างเป็น step step รอเพื่อคุณเลย คนที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีประกายไฟ มีแรงบันดาลใจนะคะ เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับ passion ไม่ว่าคุณนะคะ จะทำอะไรก็ตาม คุณจะค้นพบกับพรสวรรค์ หรือว่าไอเดียแรงบันดาลใจของคุณนะคะ เออ ไม่ว่าคุณเจอหรือยังไม่เจอบอกเลยว่ายังไงคุณก็จะเจอนะคะ จุดประกายนะคะ แล้วบอกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นหรือว่า get มันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบถูกนะคะ ถูกทาง you're on the right path นะคะ เป็น step เป็นเส้นทางให้คุณเลย ตามนี้เลย หลายคนนะคะเอ่อ step bring you closer to your true self สิ่งที่คุณกำลังเดินไป คุณใกล้นะคะ ใกล้เข้าสู่แบบ your true self หมายถึงว่าเส้นทางของคุณ สิ่งที่คุณ born to be เกิดมาเพื่อที่จะเป็นนะคะ มันมีอย่างเงี้ย มันเป๊ะไว้รอคุณเลย ทุกอย่างถูกจัดวาง แค่คุณจะเดินไปหามันยังไงเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคุณได้เริ่มต้นเส้นทาง journey journey นี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใกล้แล้วด้วยนะคะ ใกล้แล้วด้วย แต่สิ่งที่จักรวาลเนี่ยจะบอกคุณเลยนะคะ ว่าคุณ step forward อย่างเดียวอย่าถอยหลังนะคะ ถ้าถอยมันจะตกบันไดมันจะเจ็บ <laughs> เห็นบ่นี่เห็นบันไดบ่นี่มันสิเจ็บ เออ ตรงไป step up อย่างเดียวนะคะ take step tower เป็นเป็นอะไรที่ greatness มาก ๆ คุณจะเห็นว่าข้างบนมันจะมีทานตะวัน มันจะมียอดผู้ผู้พิชิตเทือกเขาหิมาลัยบ่ ผู้พิชิตนะคะ เกิดมาเพื่อที่จะไปถึงจุดมุ่งหมาย เป้าหมายของคุณมีทานตะวัน แล้วก็มี The Sun อยู่ตรงนี้นะคะอืม Amazing มาก มาดูสิคะว่าทำไมคุณถึงได้message นี้เนาะ The Moon ขึ้นมา Intuition นะคะ พลังงานของ The Moon แล้วก็ Six of Swords อ่า หลายคนเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณได้มีการเคลื่อนไหวนะคะ Energy ของเรือมันเป็น move มันเป็น movement มันเป็นแบบจิตใต้สำนึกของคุณกำลังเคลื่อนนะคะ บางอย่างอาจจะมาจากความฝัน จิตใจที่แบบก้นบึ้งของคุณอะไรอย่างเงี้ย มีบางอย่างที่เหมือนจิตใต้สำนึกของคุณกระตุกให้คุณ แล้วก็มีการเคลื่อนไหว อ่า Six of Pentacles คุณได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า The Moon มันเป็นจิตใต้สำนึกเนาะ แล้วก็ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ กลางคืนด้วย หกดาบ หลายคนอาจจะได้เดินทางช่วงกลางคืนหรือเปล่า หรือแม้แต่ในช่วงนี้เนาะ หนึ่งแปดหนึ่งแปด แสงสว่าง เดี๋ยวนะ การเผชิญหน้า คุณอาจจะรู้สึกว่าบางคนกำลังจะออกจากความสัมพันธ์ ออกจากงานกำลังสับสนมืดมนอยู่ แต่คุณจะได้รับการ support หรือว่าการช่วยเหลืออยู่ปลายทางนะคะ อืม แต่ energy ของ The Moon อาจจะเป็นคุณไม่แน่นอน คุณลังเล คุณสับสนใจนะคะ แต่ยังไงยังไงคุณอาจจะต้อง move on ต้องไป ทั้งๆที่ไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เชื่อเถอะ ทุกอย่างมันถูกจัดสรรนะคะ คุณจะไปที่ที่ใช่สำหรับคุณ หรือว่าอนาคตที่ดีกว่า มันรอคอยคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน และก็จิตใต้สำนึกของคุณ แต่ว่าจิตใต้สำนึกของคุณมันก็ move เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าทางจิตวิญญาณ ถ้าจิตใต้สำนึกเนี่ย มันชัดเจนมากเลยว่าการเดินทางเพื่อเยียวยานะคะ บางคนอาจจะทำใจหรืออะไรต่างๆนานา แต่คุณได้รับการ support แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออยู่ปลายทาง จะมีใครสักคนหรือว่ามีพลังงานดีๆนะคะ แบ่งปันคุณ support คุณ การแบ่งปันพลังงานหรือว่าทรัพยากรอะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆคุณจะได้รับการ support นะคะ ว้าว เห็นไหมหนึ่งถ้วย หลายคนมีโอกาสที่ดีมากที่จะได้พบกับความรักนะคะ ความรักการเติมเต็ม หรือว่าแม้แต่การเรียนรู้ก็ตามนะคะ ก็จะได้เติมเต็มในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือมีคนดีเข้ามานะคะ ภายใต้ timing นี้ Energy Next Full Moon นะคะ Energy Next Full Moon หนึ่งใบสุดท้ายค่ะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นคำตอบ การเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ หรือการเติมเต็มได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว Next Full Moon หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะ ที่แบบได้รับ message หรือว่าการคอนเฟิร์มนะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love love ค่ะ